ปีนี้ Japan Expo เตรียมความเป็นยังไงบ้างคะ
ยิ่งใหญ่มากๆ จริงๆ ก็พวกเราได้มาวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ได้รับรู้เลยว่า Japan Expo ครั้งที่ 9 คือยิ่งใหญ่มากๆ จริงๆ เลยค่ะ แล้วก็พวกเราเองก็ตื่นเต้นมากๆ ที่จะเตรียมตัวเตรียมโชว์มาให้ทุกๆ คนได้ดูค่ะ
บอกเลยว่า setlist ที่เราเตรียมมาก็คือไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ เพราะว่าไม่ได้
ใครเป็นคนเลือกคะใครเป็นคนเลือก
นี่เป็นพี่โรเปอร์แล้วก็ไม่ได้มีแค่พวกเรา BNK ด้วย
ถูกต้อง
เพราะว่ามีน้องๆ CGM48 ด้วย
CGM
มีเซอร์ไพรส์พิเศษอะไรที่จะมาเตรียมมาเซอร์ไพรส์บนเวทีให้แฟนๆได้เจอได้พบกันในวันนั้นไหมคะ
บอกเลยว่า มีคุณชิให้นินกระซิบมานิดนึงว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์
เอ้ย
ซึ่งพวกเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าคุณชิให้นินบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แสดงว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สมกับงาน
ยิ่งใหญ่แน่นอน
Japan Expo แน่นอนค่ะ
เห็นว่าจะมีวงน้องๆของเรามาด้วยมาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วยยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีทางน้องๆ CGM48 นะคะ มาร่วมโชว์สุดพิเศษให้ทุกๆคนได้ดูเลยค่ะ กับงาน TIF นะคะพวกเรา BNK48 เองก็มีโชว์มาฝากทุกๆคนเหมือนกันค่ะ
งาน TIF แล้วก็วันที่3
วันที่ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะจริงๆก็คือวันนั้นก็คือเราจะได้นอกจากจะเจอกับพวกเราน้องๆแล้วก็ศิลปินอีกมากมายอยากให้ฝากหน่อยค่ะว่าวันนั้นจะได้มีความพิเศษอะไรในงานแล้วก็ให้เชิญชวนมาร่วมงานหน่อยค่ะ
ค่ะ โอเคก็ค่ะสำหรับงาน Japan Expo นะคะจริงๆก็เป็นมหกรรมงานญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะที่สำคัญในปีนี้เนี่ยเขามีถึง 19 โซนเลยนะคะจัดตั้งแต่วันที่ 2-4 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมากันเยอะๆนะคะเพราะว่าไม่ได้แค่มีโชว์อย่างที่พี่เขาบอกจริงๆนะคะมีอาหารมี
ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อะไรท่องเที่ยว มีความรู้หนังสืออะไรต่างๆคือมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ1 ปีมีครั้งเดียว
เรียกว่ายกประเทศญี่ปุ่นมาอยู่ที่ไทยเลย่ค่ะ
ใช
งานนี้มีครั้งเดียวจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนลองมานะคะ
ฝากผลงานของเราหน่อยค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างผลงานเพลงเราปล่อยมายังไงบ้างแล้วอัปเดตหน่อย
ค่ะ ก็ฝากพวกเรา BNK48 ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มีซิงเกิลที่ 15 นะคะ Kiboteki Refrain ค่ะยังไงก็สามารถไปรับฟังนะคะ แล้วก็ชมมิวสิกวิดีโอได้ผ่านทาง YouTube ของ BNK48 Official เลยค่ะ แล้วก็งานต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook Instagram Twitter นะคะ แล้วก็ YouTube ของ BNK48 ได้เลยค่ะ บอกเลยว่ามีงานให้แฟนๆ ได้ไปติดตามตลอดทุกๆ ช่วงเวลาทุกๆ เดือนเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ